สืบสาน ธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการสืบสาน ธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์ในตอนบ่ายวันอังคารแบบนี้นะคะ รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปร.กับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะ วันนี้นะคะ คุณเมธี บุญรักษ์เลือกที่จะกลับมาประกอบอาชีพเกษตรกรอย่างเต็มตัวบนที่ดินของครอบครัว ที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสค่ะ จนเขามีความชำนาญในด้านการเกษตร และในปีที่ผ่านมานี่เองนะคะ ได้รับเลือกให้เป็นปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน สาขาปราชญ์เกษตรเศรษฐกิจพอเพียง ปี 2566 และตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณเมธี
ครับ สวัสดีครับ
ปีที่แล้วนี่เองนะคะ ที่เพิ่งได้รับรางวัลปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน ทีนี้ย้อนความไปในช่วงแรกๆกันนิดนึงค่ะ เห็นบอกว่าเป็นช่างยนต์เครื่องกลหนักอยู่ที่มาเลเซีย แต่ว่าผันตัวมาทำการเกษตรที่บ้านเกิด ตรงนี้เนี่ยมันมีสาเหตุอะไรหรือเปล่าคะ หรือว่าไปได้รับแนวคิดหรือแรงบันดาลใจอะไรให้เปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนวิถีแบบนี้คะ
ครับ จุดเดิมผมไม่มีความคิดมาก่อนว่าจะมาทำด้านการเกษตร
อืม
ด้วยสาเหตุที่สมัยก่อนนี้การทำเกษตรนี้รู้สึกค่อนข้างจะยากจนหน่อย คือไม่เป็นที่น่าสนใจ เพราะว่า พ่อแม่ผมก็มีที่ดินก็ถือว่าเกือบ100 ไร่ถือว่าเยอะอยู่ แต่ก็ไม่สามารถทำให้อาชีพนี้ เหมือนกับลืมตาอ้าปากได้
ค่ะ
ก็เลยเรียนช่างยนต์แล้วก็ไปทำงานต่างประเทศด้วยต้องการจะหาเงินเพราะการทำงานต่างประเทศเหมือนกับขุดทองสมัยนั้น แต่ทำไปทำมาผมก็มีเกิดความคิดว่าการทำงานต่างประเทศนี้รายได้จริงดีจริง แต่เมื่อเรามีครอบครัวเราก็ทำให้ห่างเหินจากครอบครัว
อืม
เลยก็คิดว่าจะทำอะไรดี เลยจะทำการเกษตรโดยวิธีการที่ว่าหาความรู้ด้วยการซื้อหนังสือมาอ่าน
อ๋อค่ะ
จะปลูกอะไรก็ซื้อหนังสือเล่มนั้นมาปลูกอย่างเช่นสนใจเรื่องลองกองซื้อหนังสือเกี่ยวกับลองกองมาอ่านดูคิดว่าแค่นั้นก็พอแล้วไงคิดว่าการทำเกษตรมันในหนังสือเล่มหนึ่งคงจะตอบโจทย์ได้ทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ก็จริงเขาบอกทุกอย่างขุดหลุมกว้างเท่าไหร่ใส่อะไรเป็นโรคแล้วรักษายังไงมีหมดแต่ด้วยการที่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นความเป็นจริงมันต้องมีประสบการณ์มีอะไรอีกหลายอย่างนะครับเลยก็ไม่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
<laughs> เลยก็คิดหาวิธีสิ่งที่จำเป็นก็คือการธรรมชาติแน่แน่ที่สุดก็คือเรื่องของป่าใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
เพราะป่านี่เป็นภูเขามันคือป่าเขาก็อยู่ได้ก็เลยคิดว่าป่านี่แหละเป็นหลักเลยก็ผมทดลอง
ค่ะ
ส่วนหนึ่งผมก็จะบุกเบิกต่อไปที่ผมทำไม่สำเร็จมันไม่ใช่ทั้งหมดนะครับผมทำเป็นแค่ส่วนแรก
อ่า
ไม่สำเร็จแต่เราก็จะทำไปต่อไปโดยการวิธีที่คิดนี่แหละ ก็มีการ
ทดลองเป็นส่วนๆ
ครับ
อืมค่ะ
เพราะว่าผมบางทีผมอาจจะโชคดีหรือโชคร้ายไม่แน่ใจเหมือนกันตอนนี้โชคร้ายก็คือที่ดินของผมนี้เป็นที่ดินที่เสื่อมโทรม
อ๋อ
<laughs> ก็คือส่วนที่ไม่สำเร็จที่ปลูกลองกองก็คือพอดีญาติไปปลูกสับปะรดมาก่อน
โอ
ทำให้ดิน้นี้เสื่อมโทรมคือปลูก
เป็นทรายเลยสิ
ใช่เราถูกแล้วก็ส่วนที่สองก็จะเป็นทรายแล้วก็จะเป็นพลุชุ่มน้ำอีก
โอ้ค่ะ
มีอยู่อีกส่วนหนึ่งก็คือประมาณ2 ไร่ที่ ยังไม่แต่ต้องทำอะไรเลยมีแต่บรรพบุรุษเขาไปปลูกยางที่ไม่เป็นแถวเป็นแนวอ่ะเป็นป่าไปเลยอ่ะก็เลยปรับปรุงส่วนนั้นแล้วก็ปลูกตามที่ผมคิดตอนลงมังคุดเริ่มต้น แต่ใช้กล้วยเป็นพี่เลี้ยงเป็นป่าแต่ไม่ได้ปลูกสเปะสปะนะครับปลูกได้ระยะเหมือนทางการเขากำหนดนั่นแหละเพราะผมซื้อหนังสือแต่ว่าไม่เอาแนวแค่นั้นแต่ผมมาทราบทีหลังพระเจ้าอยู่หัวเรียกกล้วยว่าเป็นป่าเปียกแล้วผมก็กลับไปทำงาน <laughs> ผมก็กลับไปทำงานแล้วก็เวลามีวันหยุดวันอะไรผมก็กลับมาแป๊บๆก็มาดูแลปรากฏว่าจาก100
ค่ะ
ต้น ตายไปแค่ต้นเดียวแค่นั้นแหละ ก็เลยตายต้นเดียวหมายความว่าเริ่มผ่านแล้วนี่ แต่อาจจะโตแบบโตช้าหน่อย แต่เราก็ไม่ได้เร่งรีบเพราะเรามีเงินเดือนกินอยู่แล้วทำแบบค่อยเป็นค่อยไปถ้าตามหลักแล้วก็ถูกต้องตามหลักที่พระเจ้าอยู่หัวสอนทำแบบค่อยเป็นค่อยไป
ค่ะ ค่ะ
พอ5 ปีทีนี้กล้วยเริ่มโตเริ่มบังเริ่มมีปัญหาว่ากล้วยไม่ใช่พี่เลี้ยงที่ถาวรใช่ไหมครับเลยก็ต้องหาอะไรมาปลูกเลยหาต้นไม้สะเดาช้างที่อยู่ในพื้นที่ก็ไปปลูกในช่องระหว่างแถวพอป่าเริ่มขึ้นเริ่มดีผมดูแล้วต้นไม้ของผมก็ดูดีทีนี้ผมก็เริ่มเติมเข้าไปเติมนู่นเติมนั่นก็เติมลองกองเข้าไปในระยะที่ช่องว่างเติมเข้าไปเติมเข้าไปในปี 41 ก็ได้ฟังพระบรมราโชวาทพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 แต่ก็ไม่เข้าใจ <laughs> ว่าคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรก็ไม่เข้าใจแรกๆนะ
ค่ะ
เลยก็พอปี 46 ผมก็ออกมาทำสวนแบบรวมกับป่า ที่ผมเล่ามานี่แค่เบื้องต้นนะครับ
ค่ะ
พอเริ่มต้นมาปุ๊บทีนี้ก็ทราบดีใช่ไหมทาง3 จังหวัดนี้เมื่อปี 50 หรือว่า 40 ปลายๆนี้จะมีเหตุการณ์ความไม่สงบใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็คนที่ทำสวนนี้ก็คืออันตรายพอสมควร
อืม
ข่าวนะแต่ว่าที่ผมนี้ไม่อันตราย
ค่ะ
แต่ว่าประมาทไม่ได้เลยกลับมาอยู่บ้านโดยการทำธุรกิจเล็กๆโดยการเปิดร้านถ่ายเอกสารพอผมมาอยู่ที่บ้านผมก็เปิดร้านถ่ายเอกสารผมมีโอกาสที่จะได้ดูทีวีก่อนธรรมะมีรายการอยู่รายการหนึ่งเรื่องของการทรงงานของพระเจ้าอยู่หัวเรื่องต่างๆทุกอย่าง อย่างเช่นเรื่องของหญ้าแฝกเรื่องของป่าไม้ เรื่องบำรุงดินเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงคือทุกเรื่องแล้วก็เรื่องของศูนย์ทั้ง6ศูนย์ทำให้รายละเอียดอยู่ในนั้นทำให้ผมได้ศึกษาแบบเชี่ยวชาญก็ว่าได้เลยก็ทำให้ผมแน่นในเรื่องแบบนี้พอเหตุการณ์คลี่คลายผมก็ไปลุยเลยทำตามที่พระเจ้าอยู่หัวสอน แต่ละเรื่องแต่ละวันเลยทำให้ผมมีทุกอย่างตอนนี้
อืม
ถือว่าเป็นสวนเกษตรที่
ค่ะ
ผมว่าครบเครื่องอ่ะพูดง่ายๆอย่างเช่นป่า3อย่างประโยชน์4อย่างใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือสูงกลางเตี้ยเลี่ยดินโดยอยู่ในพื้นที่เดียวกันทำให้ผมถือว่าโครงการอะไรมาที่ผมนี้นะผมจะมีอยู่ทุกเรื่องที่ผมมีทุกอย่างอยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือเกษตรยั่งยืนเกษตรยั่งยืนนี้จะมีทั้งหมด5เกษตรอย่างที่1ก็คือเกษตรธรรมชาติที่2ก็เกษตรผสมผสานอย่างที่3ก็คือเกษตรทฤษฎีใหม่
ค่ะ
อย่างที่4ก็คือวรรณเกษตรอย่างที่5คือเกษตรอินทรีย์ ทั้ง5อย่างนี้ผมมีหมดในสวนเดียว
อืมอยู่ครบเลยในพื้นที่เรา
ครับ
ค่ะก็คือตรงนี้เนี่ยได้ ความรู้ต่างๆมาจากแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9ที่เราได้ดูในทุกๆเช้าแล้วก็เอามาปรับใช้กับพื้นที่ของเราจนสมบูรณ์แบบนี้
ทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันเป็นไม่ได้เลยที่จะประสบความสำเร็จถ้าไม่ใช้ในแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เป็นไม่ได้เลย
พูดถึงแนวพระดำริของพระองค์ท่านอย่างนี้เนี่ยคุณเมธีต้องได้ไปที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองแน่นอนเลยอยู่ในพื้นที่บ้านเราด้วย
ครับ ครับสำหรับศูนย์พิกุลทองนี้ดั้งเดิมที่ผมเล่ามาให้ฟังนะคือผมไม่ทราบมาก่อนเลย แต่ผมได้ศึกษาไม่ใช่เฉพาะศูนย์พิกุลทองผมได้ศึกษาทั้ง6ศูนย์ทั่วประเทศ
อืม
เพราะวันหนึ่งชั่วโมงแต่ละเรื่องนี้ก็คือมากพอที่จะได้รับความรู้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อย่างเรื่องหญ้าแฝกผมก็เอาห้วยทรายมาอะไรแบบนี้เอามาประกอบ
พูดถึงเรื่องของ การทำเกษตรอย่างที่เล่ามาตอนแรกบอกว่าได้ความรู้และเอามาประยุกต์ใช้อย่างเช่นในเรื่องของการปรับปรุงดินที่เราได้ไปรับความรู้เรื่องหญ้าแฝกมาปรับโครงสร้างดินที่บ้านเราทีนี้พอมันพื้นที่มันถูกปรับจนดีแล้วได้ผลผลิตดีแล้วตรงนี้คุณเมธีต่อยอดในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะเห็นบอกว่ามีการสร้างเครือข่ายด้วยของหญ้าแฝก
สำหรับหญ้าแฝกก็ ถือว่าเป็นแชมป์ประเทศไทยก็ว่าได้ก็คือผมได้รับรางวัลหญ้าแฝกทองคำจากหน่วยงาน4หน่วยงานก็คือหน่วยงานกปรหน่วยงานมูลนิธิชัยพัฒนาหน่วยงานกรมพัฒนาที่ดินและปตท.จำกัดมหาชน
<laughs> ค่ะ อ่า
มีมา2รางวัลส่งเสริมการปลูกและขยายผลทำให้ผมมีเครือข่ายที่ว่าเป็นเรื่องของหญ้าแฝกผมก็จะมีการ
ค่ะ
ให้ความรู้เกี่ยวกับหญ้าแฝกนี้ชาวบ้านใครๆก็มาแล้วก็มาเห็นในพื้นที่จริงทำให้เขามีความรู้สึกอยากจะปลูกหญ้าแฝก
ตอนนี้คือมีการรวมกลุ่มสร้างเครือข่ายเป็นเครือข่ายคนรักหญ้าแฝกถูกต้องไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วนอกจากใช้ประโยชน์ทางด้านการเกษตรแล้วเห็นบอกว่ามีการสร้างผลิตภัณฑ์จากหญ้าแฝกเพื่อพัฒนาไปเชื่อมโยงกับชุมชน
ครับ ครับสำหรับหญ้าแฝกนี้เราให้เป็นเครือข่ายทำเป็นเครือข่ายมันจะแบ่งเป็นสองประเภทแบบหัตถกรรมก็คือจักสานแล้วก็ประเภทแบบปลูกและส่งเสริมการปลูกก็คือเราจะแบ่งเป็นสองหัวข้อใหญ่ๆ
ค่ะ
ก็คือจะขยายผลไป แล้วก็ทำรายได้โดยการได้จักสานนี้เราก็ทำผลิตภัณฑ์แบบตะกร้าแบบเครื่องใช้หลายอย่างสวยๆในนี้เป็นหมวกเป็นอะไรพวกนี้แล้วก็เป็นทำให้เป็นเกิดรายได้
เท่าที่ฟังมา จนกระทั่งวันนี้ที่คุณเมธีได้น้อมนำแนวพระราชดำริมาปรับใช้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเกษตรการปรับปรุงบำรุงดินการใช้หญ้าแฝกมาช่วยแก้ไขการนำแนวพระราชดำริต่างๆมาปรับเข้ากับตัวเองจนประสบผลสำเร็จแล้วก็ได้รับรางวัลต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหมอดินอาสาดีเด่นในปี 2558 Smart Farmer ปี 2561 เกษตรกรดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2563 สาขาเกษตรอินทรีย์ ปราชญ์เกษตรของแผ่นดินสาขาปราชญ์เกษตรเศรษฐกิจพอเพียงปี 2566 รางวัลเยอะขนาดนี้ตรงนี้ค่ะมี แนวทางอะไรที่อยากแบ่งปันให้กับคนที่กำลังอยากปรับเปลี่ยนในเรื่องของการดำเนินชีวิตบ้างไหมคะคุณเมธี
ครับที่หลักๆก็คือต้องทำตามที่ พระเจ้าอยู่หัวสอน ก็คือหลักๆนั้นอย่าง ต้องมีความเพียรแล้วก็ต้องมีความอดทนแล้วก็ต้องมีความรู้พอสมควรเอาหลักๆ3อย่างนี้ส่วนที่ผมจะให้ได้มีแค่2ส่วนก็คือความรู้อย่างเดียว แต่ความเพียรกับความอดทนนี้คุณต้องมีเองผมรับรองได้ว่าทำสำเร็จแน่นอนถ้ามี3อย่างนี้แต่ อย่างหนึ่งอย่างใดที่เราจะทำให้สำเร็จนี้ต้องศึกษา จากที่ไหนต้องศึกษาจากพระราชดำริพระราชดำรัสนี่แหละมาทำความรู้เพราะพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ได้สอนไว้หมดแล้ว
บางท่านอาจจะอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอยากรู้ความรู้ที่คุณเมธีได้รับมาจากแนวพระราชดำริตรงนี้สามารถติดต่อกับคุณเมธีได้ไงบ้างคะไปดูทางช่องทางไหนได้บ้างคะ
ก็คือ ให้พิมพ์คำว่าเมธีบุญรักษ์แล้วเข้าไปใน Google นะครับจะขึ้นประวัติหรือว่าเรื่องราวของผมก็หลายเรื่องอยู่แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือมาโทรศัพท์มาคุยกันได้เลยตลอดจากทั่วประเทศถ้าใกล้ๆแบบมอปัตตานี ก็เข้ามาศึกษาในพื้นที่ผมว่าน่าอยู่มากเลย3จังหวัดชายแดนภาคใต้นี้ครับ
ค่ะได้
เชิญเลยครับมาได้เลยแล้ว รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ได้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณเมธี บุญรักษ์ปราชญ์เกษตรของแผ่นดินมากๆนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกันในรายการค่ะ
ครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ สำหรับใครที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ JS100 ทาง YouTube JS100 Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปร.ค่ะ www.rdpb.go.th นะคะ ติดตามรายการสืบสาน ธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร.ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ